ทำไมบางคนชอบคอมเมนต์คนอื่นไม่ดีในโลกโซเชียล งูตัวหนึ่งเริ่มเลื้อยตามหิ่งห้อยที่ใช้ชีวิตอยู่เพียงเพื่อส่องแสงเท่านั้น และเมื่อสัมผัสได้ถึงความประสงค์ร้ายที่มาจากด้านหลัง หิ่งห้อยจึงหันหลังไป แล้วพูดกับงูว่า ฉันขอถามคำถามสามข้อได้ไหม งูตอบว่า ได้สิ หิ่งห้อยจึงได้ถามไปว่า ฉันอยู่ในห่วงโซ่อาหารของเธอหรือไม่ งูส่ายหัว ก็ไม่ หิ่งห้อยถามต่อ แล้วฉันเคยไปทำอะไรให้เธอไม่พอใจหรือเปล่า งูนึกตาม แล้วก็ตอบว่า ก็เปล่า หิ่งห้อยจึงได้ถามไปอย่างจริงจังว่า ถ้าฉันไม่ใช่อาหารของเธอ แล้วก็ไม่เคยไปทำร้ายเธอ ทำไมเธอถึงเลื้อยตามฉัน พร้อมด้วยจิตที่มุ่งจะทำร้ายฉัน งูจึงได้ยิ้มแล้วตอบว่า เพราะแสงในตัวเธอมันทำให้ฉันรำคาญตายังไงล่ะ บ่อยครั้งที่คุณโพสต์ความสำเร็จ ความดี แล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าหรือมาแขวะคุณ บางคนก็ด่าคุณเสียๆหายๆ จนคุณเริ่มสงสัยว่า คุณเคยไปทำอะไรให้เขาไหม เขาทำเพื่ออะไร จะได้ประโยชน์อะไร บางครั้งคำตอบก็คงไม่มี และที่เขาทำก็คงทำเอาสะใจ เพราะทนเห็นคุณส่องแสงไม่ได้ก็เท่านั้น ไม่ต้องไปตอบอะไรคนพวกนี้ครับ คุณจงทำดีของคุณต่อไป เพราะคนแบบนี้ก็แค่งูพิษที่เงียบและริษยา พร้อมที่จะฉกและท็อกซิกใส่คนอื่น ถึงแม้ไม่รู้จักกัน หากคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดใจ ถ้ารู้สึกว่าใช่กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะหามาเล่าใหม่อีกเพียบครับ